สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มมันตะเมียคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ มื้อนี้สาวตุ้มมาเจนีวาพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งไฟ เขาสิมีการแสดง แสงสีเสียงประกอบไฟเนาะ อากาศกะ บ่มีแดดดอกแต่ว่าก็บ่หนาวเนาะ คนก็เริ่มหลั่งไหลกันเข้ามาล่ะ สาวตุ้มบินเดียวอีกตามเคยพี่น้องมื้อนี้ นำมาเบิ่งว่าสาวตุ้มสิพาไปเบิ่งไฟบ่อนใด แถวนี้สิปิดถนนเบิดเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิกลายเป็นถนนคนเดิน คนก็สิหลาย ออกมาดื่มด่ำบรรยากาศกัน คนแตกลืมๆพี่น้อง
Mais vous inquiétez pas.
สาวตุ้มก็มาเป็น นักท่องเที่ยวเนาะ ย่างแกมกับเขานี่ล่ะ ก็สิไปจองบ่มัน งามที่สุดเนาะ นี่คือทะเลสาบเจนีวาพี่น้อง เต็มไปด้วยผู้คนเนาะ เสียงเป็ดเสียงห่านเสียงผู้เสียงคน โอ้ผุนมีสีสมนำพี่น้อง มี เซคูริตัส ย่างเป็นครูบัดดี้เนาะ สองคนหญิงชายแล้วแต่ พูนเขาเจ้ากำลังอบรม คุณเนาะเขาเจ้า มีเซคูริตัสโอ้ยเบบี้เป็ดเนาะพี่น้อง โอ้ยมีหมอลำนำพี่น้อง โอ้ไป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 พาไปหมอลำ ไปหาดื่มเท่าแล้วว่ะเนี่ยสาวตุ้ม มาหาหมองนางพี่น้องหาหมองนางถ้าเบิ่งไฟเนาะ หมอลำบ่ทันได้แสดงดอก แต่ว่ามาหาหม่องนั่งไว้ซื่อ พู้นน่ะไฟเขียวๆพู้นน่ะ คือเรือสังเกตการณ์เนาะพี่น้อง ถ้าเกิดมีอุบัติเหตุเพศภัยเพิ่นก็สิมาซอยกึบกับนะ ตั้งเรียนไว้ตั้งแต่ พู้น จนฮอดพี้ พร้อมที่จะปฏิบัติการเนาะพี่น้อง สิย่างไปนำจั่งซี้ ก้อนหินพี่น้อง โอ้มีฮอดบักหอยแหม บักหอยจูบก็มีหั้นอยู่สวิตเซอร์แลนด์พี่น้อง แต่ว่า หน่วยมันตายแล้ว ไฟสีเขียวแมบแมบพุ่นคือไฟ ผู้ช่วยด้วยเนาะ คือสาวตุ้มบอกหั่นล่ะว่า อยู่นี่ระบบการป้องกันเบิดซุทางซุแนวเนาะ ตอนนี้สาวตุ้มมา อยู่ กลางน้ำ เพื่อที่สิท่าเบิ่งไฟเนาะ สิมาบั้งไฟพญานาคพี่น้อง แต่ว่ามันสิผุดออกมาจากบ่อนใดบ่ทันรู้เนาะพี่น้องบั้งไฟพญานาค ตะเว็นตกดินนี่มันก็สิ ขึ้นมา สิบห้าค่ำเดือนหกเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งบั้งไฟพญานาคนำสาวตุ้มเด้อ มานั่งถ่าเบิ่งบั้งไฟพญานาคพี่น้อง ตะเว็นตกดินนี่มันก็สิ ดูดบึมบั่มบึมบั่ม <laughs> ก็เลยมานั่งถ่าจองหม่องไว้ซะก่อนพี่น้อง
เห็นไหม เวลาน้องจะถ่ายรูปหน้านกมันเลอะเลย ไม่ได้เลย
โอ้ยเป็ดหลายค่ะพี่น้อง บ้านเฮานี่ถ้าบ่มีแนวกินนี่มาจับเป็ดไปลาบเนาะ มีทั้งเป็ดเถือกเป็ดแม่ได้พี่น้อง ห่านก็มีพี่น้องเอ้ย เนี่ยเป็ดเถือก โอ้ยสามคนผัวเมียนะ เป็ดเถือกสองตัวเป็ดแม่ตัวหนึ่ง ส่วนห่านบ่มีคู่ คือสาวตุ่มนี่ล่ะสาวตุ่มก็บ่มีคู่ หากินแหนกินกุ้งกินไปซิ่วบ่เป็ดนี่แหม บ่ได้เอาขนมปังมาให้เว้ย โอ้ยรถตำรวจโอ้น้อง รถบินตำรวจพี่น้อง ฟังคุณคือฟังฝรั่งเศสเด้อ
นอลู
สองตัวนั่นจักแม่นเป็ดหรือแม่นหยัง แต่ว่าผมเธอ ขัดใจแม่นิดหน่อยเนาะอีกตัวหนึ่ง